ชีวิตการทำงานทุกคนน่ะมันต้องมีผิดหวังและสมหวัง
ใช่ครับ ครับผม
ผมก็เป็นหนึ่งในนั้น มีวันหนึ่งนะ
ครับ
กลัวว่าผมเป็นตัวถ่วงบริษัทอะไรเงี้ยผมก็ตัดสินใจลาออก เราไม่ต้องเสียต้นทุนใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่ะแต่ของบริษัทผม J&P House เนี่ยผมกล้าพูดได้เลย
ครับ
สั่งรื้อครับ เราก็เลยอยากเรียนรู้เริ่มตั้งแต่ต้นเลย
ครับ
ผมไม่ร้องขอเลยนะ ผมมาสมัครที่บริษัทเนี่ยผมไม่
โดยไม่สนใจว่าประสบการณ์ที่ผ่านมาเป็นอย่างไร ครับ มันมีความเหนื่อยแหละ
คือทำ มันมีความเหนื่อย
มันมีความกดดัน
ผมเชื่อใจในทีมวิศวกรของผม สถาปนิกของผม ทีมงานบริษัทของผม
ครับ
แล้วก็เชื่อใจในตัวช่างของผม เราต้องซื่อสัตย์ต่อตัวเราก่อนนะ
ครับ
ถ้าเราไม่ซื่อสัตย์นี่ก็จบเลยทำอะไรก็ไม่เกิด สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ไม่ต้องแปลกใจนะครับพี่เท่วันนี้เรามาในรายการรูปแบบใหม่นะครับท่านผู้ชมซึ่งรายการที่เราทำวันเนี้ยนะครับผมไม่เคยทำมาก่อนด้วย รับชมอยู่ตอนนี้ก็คือเป็นรายการสดที่เราไม่มีสคริปต์
ใช่ครับ
เป็นรายการที่อยากสัมภาษณ์อยู่ในช่วง JPHOUSE TALK แล้วกันเนาะครับ
โอเค
ก็คือผมอยากมาเปิดมุมมองเขาเรียกว่าเปิดมุมมองประสบการณ์ ผมทราบมาว่าผู้จัดการเท่นะครับผมก็คือทำงานอยู่ที่ JPHOUSE ของเราเนี่ยประมาณ 10 ปี ปีนี้เข้าปีที่ 11 หรือเปล่าครับพี่
ผมจะบอกว่าผมขอพูดโคราชแล้วกัน
โอเคได้ครับ พูดเป็นตัวพี่ได้เลย เพราะว่าเรา
เนาะเป็น คนโคราชเนาะก็พูดโคราชแล้วกัน
เป็น ได้เลย
ก็ทำมาเข้า11 ปีละ
เข้า 11 ปี ซึ่งในตัวของผู้ทำงานเองอะครับพี่มันคิดถึงตรงมุมที่แบบอยู่ในงานที่เรารักอย่างเงี้ยแบบถึง 11 ปี ผมคิดถึงมุมนั้นไม่ออกเลย วันนี้จึงเรียนเชิญพี่เท่มาพูดคุยตรงนั้นกันว่า
อ่า
ประสบการณ์ที่พี่เท่สั่งสมมาอย่างเงี้ยครับผมว่าเรามาทำงาน เรามีการบริการลูกค้าอย่างเงี้ยครับผมเคยมีความผิดพลาด เคยประสบความสำเร็จ เคยประทับใจในสิ่งไหนบ้างอะไรเงี้ยครับมีครั้งไหนที่พี่เท่แบบชอบบ้านหลังเนี้ยมากที่สุดเลย
อ่า
ตลอด 11 ปีที่ผ่านมา มีหลังไหนไหมที่พี่เท่รู้สึกผิดหวัง ขอเริ่มจากการมาเริ่มต้นการเป็นพนักงาน
อ่า
ได้ยังไงครับพี่
วัยรุ่นคนหนึ่งอะนะ
ครับ
ทุกคนแหละ
อืม
เรียนจบมา
อืม
ก็ต้องการทำงาน ผมเรียนในเรื่องก่อสร้างสายงานโยธาแล้วกัน
ครับ
ช่างโยธามาก็จบออกมาก็วาดฝันว่าจะต้องทำงานในบริษัทใหญ่ๆ
อืม
โตๆ
ครับผม
มีชื่อเสียง ซึ่งผมก็ไปสมัครนะ
ครับ
แล้วผมก็ได้ทำผมก็ทำมันไป
ครับ
เรารู้แล้วว่าบริษัทชั้นนำใหญ่ๆ ระบบเขาเป็นยังไง
อืม
เราทำแล้วเราก็ได้ ผมก็เปลี่ยนที่ทำงานไปด้วยนะ จากงานอาคารตึกสูง
อืม
บริษัทชั้นนำเลยของประเทศ แต่ไม่เอ่ยชื่อแล้วกัน
ครับผม
ติดท็อปอ่ะ
อืม
ได้ทำมาหมดแหละสร้างตั้งแต่โครงสร้างเริ่มเปิดงานจนถึงตึก10-20 ชั้น
ผ่านมาแล้ว
เจอผ่านมาแล้ว
ครับผม
ทำอาคารคอนโดก็มาเจอพวกบ้านโครงการ
ครับ
สร้างบ้าน แต่ก็อยู่ไปทำไปเรื่อยๆก็ มันไม่เหมาะสมกับเรามั้ง
ครับ
มันด้วยหลายๆอย่างแหละ มันก็พูดไม่ได้เนาะออกจาก ที่เก่ามาก็หาสมัครงานก็ตอนนั้นมันอยู่ไกลบ้านด้วยแหละ
อยู่ไกลบ้านด้วย
ผมอยู่โคราชเนาะ
ครับผม ครับ
อยากมาอยู่ดูแลพ่อแม่ใกล้บ้าน ผมมาสมัครตำแหน่งคนขับรถส่งของผู้ช่วยโฟร์แมนธรรมดาเลยนะ
ไม่ได้เป็น
10 ปีที่แล้วนะ
ไม่ได้เหมือนวิศวกรไม่ได้เป็นผู้จัดการ
ไม่ใช่
ไม่ได้เป็นแบบพนักงานแต่มาสมัครเป็นคนขับรถเหรอครับพี่
ใช่คนขับรถส่งของวัสดุตามสายงานแล้วก็เป็นผู้ช่วย
ครับ
support วิศวกรโฟร์แมนเขา
แต่ว่าเรามีประสบการณ์นะพี่เท่หมายถึงเราเคย
เรามีไง
เราเคยทำงานแบบว่าตึกสูงบ้านพักอาคารอะไรต่างๆครับ
เมื่อก่อนเราเริ่มเราทำมามากแล้วก็เริ่มเบื่อเราอันนั้นไง
อืม
เราไปตำแหน่งนี้เราก็เลยอยากเรียนรู้เริ่มตั้งแต่ต้นเลย
ครับ
ผมไม่ร้องขอเลยนะผมมาสมัครที่บริษัทนี่ผมไม่
โดยไม่สนใจว่าประสบการณ์ที่ผ่านมาเป็นอย่างไร
ถึงผมมีประสบการณ์ผมก็ไม่บอกผมก็อยากมาสมัครในตำแหน่ง
อืม ครับ
ต่ำๆแล้วไต่เต้าขึ้นไปเรียนรู้ไง
เรียนรู้ก่อน
เราหาประสบการณ์
มันเป็นเหมือนสิ่งที่เราคิดไว้ไหมว่าที่ J&P House เมื่อ10ปีก่อน กับงานที่เราเคยไม่ว่าจะผิดหวังมาหรือประสบความสำเร็จมาแล้วเราเปลี่ยนมาเป็นรับสร้างบ้าน J&P House เนี่ยมันแตกต่างกันมากไหมครับ
ผมก็ประทับใจตั้งแต่ที่แรกแหละ
อืม
แต่พอผมมาสัมภาษณ์งานเจอ CEO
ครับ
คุณเจต
คุณเจตนะครับผม
เขาก็บอกเฮ้ย ก็เคยทำงานเป็นโฟร์แมนเป็นวิศวกรมานี่
มีประสบการณ์มาแหละ
เอ้ยใช่เราจะมาทำงานตรงนี้ทำไม
ครับ อืม
ไอ้ตำแหน่งนี้ก็ให้คนอื่นเขาทำไป
ครับครับ
แกก็เลยบอกเป็นโฟร์แมนไปเลยลุยเลย
อืม
แต่โฟร์แมนในที่นี้ของคุณเจตก็คือเราได้ทำตั้งแต่นั่นแหละเราอยากทำส่งของหรือเรียนรู้อะไรก็
ครับ
คุณก็ได้ทำหมดทุกอย่าง
สุดท้ายเรามาทำหมดทุกอย่าง อืม
โอ้เมื่อก่อน10 ปีที่แล้วเรามีกันไม่กี่คนเองครอบครัวเรา
ครับในส่วนของการทำงานของปีแรกๆมีสิ่งที่ไม่อยากให้เกิดเรื่องแบบนี้เลยมีบ้างไหมครับพี่
ชีวิตการทำงานทุกคนน่ะมันต้องมีผิดหวังและสมหวัง
ใช่ครับ ครับผม
ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นผมมาทำงานใหม่ๆทำอยู่แค่ปีเดียวเองมั้ง
อืม ครับ
แล้วผมต้องจบบ้านลูกค้าให้ได้นะ
ครับผม
ในความคิดของผมก็คือผมก็ทำทุกอย่างแหละทำงานจนมันเต็มที่แหละ
อืม
มันก็มีปัจจัยหลายอย่างเนาะ
อืม
ความเครียดความอะไรด้วยเราก็ มีวันหนึ่งนะ
ครับ
ผมตัดสินใจเลยผม กลัวว่าผมเป็นตัวถ่วงบริษัทอะไรเงี้ยผมก็ตัดสินใจเลย
อืม
คิดผิดอารมณ์ชั่ววูบแหละ
ครับ
ผมก็ตัดสินใจลาออก ก็ผมมา ขอลาออกเลยผมกลับมาจากไซต์งานผมเป็นห่วงผมกลัวว่าดูแลบ้านลูกค้าไม่ดีพอแล้วเป็นตัวถ่วงของทีมงานทุกคน
ครับ
ผมก็เลยบอกเฮ้ยผมเรียก คุณเจตกับคุณพัฒน์ว่าเฮียเจ๊
ครับผม
เฮียครับเจ๊ครับผมขอลาออกครับ เฮ้ยแต่สิ่งที่ผมได้กลับมาคือรู้ไหม
อืม ครับ
เฮียกับเจ๊ ก็คือคุณเจตคุณพัฒน์ก็คือ เขายิ้มรอเลย เขารู้อ่ะมันรู้ว่าผมจะมาลาออกอ่ะ
รู้เลยใช่ไหมครับผม
คำหนึ่งที่เฮียพูดมาว่า เฮียกับเจ๊พูดมาว่า ไม่เป็นไรถือซะว่าแบบคำพูดนี่เฮียกับเจ๊ไม่ได้ยิน ก็คือได้ให้เทกลับไปคิดทบทวนก่อน
ครับ
ก็คือยังไม่ให้ผมลาออก พอผมกลับไปบ้านก็เลยคิดทบทวนแล้ว ก็เลยยังไม่ลาออกก็อยู่ต่อสู้กันใหม่
อืม
ก็มีแรงบันดาลใจมาจากเฮียและเจนี่แหละ
อืม
ช่วยผมสู่มาถึงทุกวันนี้
อันนั้นก็คือ10ปีที่ผ่านมาใช่ไหมครับ
10 ปีที่ผ่านมา
แล้วมีหลังไหนที่แบบประทับใจสุดๆเลยในผลงานของผู้จัดการเท่อะครับ
แต่ทุกหลังเราก็ประทับใจแหละมันก็มีประทับใจหลายอย่างต่างๆกันเนาะเพราะว่าแต่ผมประทับใจหลังหนึ่งคือผมไปทำงานอยู่
ครับ
นครนายกหลังหนึ่ง
มีไปทำที่นครนายก
ใช่
เท่ากับว่าจากโคราช นครราชสีมานะครับผมไปถึงนครนายกก็200โลไหมครับ
250 โล
ประมาณ250โล
ผมต้องตื่นแต่เช้าอ่ะ
ครับ
6 โมงเช้าบ้าง7 โมงไปถึงนั่นก็เที่ยง
อืม ครับ
ตรวจงานเสร็จกว่าอะไรบางทีก็มีนอนค้างคืนบ้างบางทีก็กำ5 โมงถึงนี่ก็4 ทุ่ม ผมทำงานร่วมกับช่างร่วมกับลูกค้าลูกค้าเป็น ต่างชาติด้วยนะ พี่ผู้ชายอ่ะเป็นคนต่างชาติแล้ว
อ๋อ ครับผม
พี่ผู้หญิงก็ ทั้งสองท่านเขาก็อยู่ต่างประเทศแหละ
อืม
ทำงานผ่านไลน์
ครับทำงานผ่าน LINE ทำงานแบบว่าออนไลน์
ออนไลน์
ส่งข้อมูลอย่างเดียวเจ้าของบ้านอะยังไม่เห็นบ้านเลย
เจอครั้งแรก ที่ว่า ไปดูที่
อาครับผม
แล้วก็วางมุด
ครับ
ว่าจะเอาบ้านลงตำแหน่งไหนอะไรอย่างเงี้ยนะ
อาเจอลูกค้าแค่ตอนนั้น
แล้วเนี่ย ใช่แล้วลูกค้าก็กลับต่างประเทศ
ครับ ตั้งแต่เริ่มต้นเข้ามาที่บริษัท สมัครเป็นคนขับรถ
อ่า
แต่มีประสบการณ์ครับผมมีจุดที่เสียใจมีจุดที่ภูมิใจมีจุดที่ดีใจแล้วครับในระหว่างทางเนี่ยตลอดที่ผ่านมา
ครับ ใช่
พี่เท่รู้ว่าจะต้องเตงขึ้นมาเป็นผู้จัดการนะครับผมแต่มาเป็นผู้จัดการในวันเนี้ย
อ่า
ที่แข็งแกร่งในวันเนี้ยที่ดูแลน้องๆเงี้ยครับกว่าจะมาเป็นผู้จัดการตรงเนี้ย
อ่า
เรารู้สึกตัวตอนนั้นได้ยังไงครับพี่เท่
โอ้ผมไม่คาดหวังเลยนะเพราะว่าผมก็ทำงานเต็มที่ผมไม่ได้ตั้งใจจะเป็นผู้จัดการด้วยซ้ำเพราะว่าผมก็ไม่รู้
ครับ ครับ
ผมก็ทำงานตามหน้าที่ของผมไปเรื่อยๆผมซื่อสัตย์กับเฮียซื่อตรงซื่อสัตย์ต่อลูกค้า
อืม ครับเนี่ยย้อนกลับไปเมื่อคำถามตอนต้นก็คือ
ครับ
มาเป็นผู้จัดการอย่างเงี้ยเราขึ้นต้นว่าผมผู้จัดการครับอะไรเงี้ยตั้งแต่วันไหนพี่เท่พอจำได้ไหมครับ
ผมทุกวันนี้ผมก็ไม่คิดว่าผมเป็นผู้จัดการนะผมก็ยังคิดว่าผมเป็นโฟร์แมนหรือวิศวกรทำงานอยู่
อืม ครับ
แต่นิสัยการทำงานของเราก็ยังเหมือนเดิมโฟร์แมน
เหมือน11ปีที่ผ่านมาไหมครับ
11 ปีที่ทำงานมายังไงยังไงเราก็ทำตามนั้นตลอด
ครับ
ช่างที่อยู่กับผมทุกวันนี้นะเข้างานพร้อมกันกับผม
ครับ ครับ
ที่อยู่กันจนมาถึง10 กว่าปีนี่
ครับ
ก็สนิทมีความรู้ได้ก็เพราะ ช่างทุกคนในบริษัทนี่แหละเขาเป็นครูให้ผมนะ
อืม ครับ
แต่ในความคิดของผมอ่ะคุณเจตอ่ะเขาสอนไว้เลย
อืม
อย่า เราอย่าเอาความรู้ไปกดขี่ข่มเหงเขา
อืมครับ
เราต้องเห็นว่าเป็นครอบครัวเราพ่อแม่พี่น้องน้าอาอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม
เราก็เรียนรู้มาจากเขา
ครับ
อันไหนที่เขาทำถูกต้องแล้วเราก็ชม อันไหนเขาทำผิดเราก็แค่แนะนำเขาว่าสิ่งที่ถูกต้องอ่ะมันคือแบบไหน
อืม อืมเรามีการพูดคุยกัน
ผมไม่แทบจะลอกเลียนแบบคุณเจตเลยนะเฮียเจตอะ
อืม
ผมก๊อปปี้แกได้หมดทุกอย่างเลยเพราะว่าผมเดินตามแกตั้งแต่
ครับ
เมื่อ10 ปีที่แล้วอะ
อืม
ก็
ปัจจุบันยังมีความลังเลอีกไหมครับผมที่แบบ เพราะด้วยเรื่องอายุของเรา ต้องมองในความเป็นจริงว่าในอายุของเราหรือว่าเพื่อนร่วมงานเองก็ ไม่ได้เยอะไม่ได้สูง
ใช่ครับ
ผู้จัดการเท่คิดว่าเราจะอยู่ตรงเนี้ย อีกนานไหมครับผมอันนี้เรียนตามตรงเลย
ถ้าถามตรงๆนะ
ครับ
ผมอาจจะอยู่ดูแล
อืม
เฮียกับเจ๊ไปตลอดเลยนะ
ครับ
ผมทำงานผมสบายใจ
อืมครับ
คือ อย่างทำงานให้ลูกค้าของไหนไม่ดีของไหนผิดสเปค
ครับ
เท่าแก่เฮียเจนี่ บอกไม่ได้ผมซื้อของไปผิดสเปค
อืม
เมื่อก่อนผมทำงานเนาะ
ครับ
ซื้อไปผิดสเปค
ครับ ต้องขาดทุน
ขาดทุนบริษัทแน่นอน
ครับ
ถ้าเป็นที่อื่นอาจจะเอาไปเถอะดันๆให้ลูกค้าไป ใช่ไหม
อืมคือผิดสเปกอะ
แต่มันผิดสเปคอะ
ครับแต่เราจะไปยัดให้ลูกค้าเนี่ย
ถ้าเป็นที่อื่นหรืออะไร
ไม่ได้ครับ
อาจจะดันให้ลูกค้าไปเพื่อเราไม่ต้องเสียต้นทุนใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ของบริษัทผม J&P House เนี่ยผมกล้าพูดได้เลย
ครับ
สั่งรื้อครับ
อันไหนผิดสเปกที่คุยจากลูกค้าไว้คือสั่งรื้อ
ใช่ สั่งรื้อ
ครับ
ข่มเหงรังแกหรือว่าเอาเปรียบลูกค้าเลย
ครับ
ถึงลูกค้าจะมองไม่เห็น
อืม
ยกตัวอย่างท่
ครับ
อ PVC
อาท่อระบายน้ำทิ้งเรา
ใช่ท่อ PVC ท่อน้ำดี
ครับ ครับ
บริษัทกำหนดให้ใช้ท่อน้ำไทยและความหนาตามที่บริษัทกำหนด 13.5 คือชั้นหนาสุด
ครับ
ท่อน้ำดี แล้วท่อน้ำไทยนี่มันหายากมากนะสมัยก่อนนะ10 ปีที่แล้วนี่เอ้ยมีแค่
ครับ
ในโคราชมีแค่ร้านไม่กี่ร้านแล้วผมไปทำงานอยู่แถวคอนบุรีแถวอะไรอย่างเงี้ยคิดดูสิ
อืม มันห่างไกลห่างไกลครับ
มันห่างไกล แต่มันคนละยี่ห้อนะ
ครับ
สเปคก็คือท่อน้ำไทยหรือ SCG เทียบเท่าใช่ไหม
ครับ
มีแค่2แบรนด์นี้ที่บริษัทลองใช่รองรับ
SCG และท่อน้ำไทย
ก็มาใส่ให้ลูกค้าแล้วผมถ่ายรูปส่งไลน์มา
ครับ
รายงานเข้าบริษัท
ครับ
เฮียเจพัดเห็นปุ๊บเอ้ยไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันผิดสเปค
มันผิดสเปก ครับ
ผมก็ต้องรื้อก็สั่งรื้อ
ในเมื่อใช้ได้เหมือนกัน
มันก็ใช้ได้เหมือนกันก็ท่อน้ำอ่ะเอ้ย
เออท่อน้ำสีฟ้าเนี่ยที่เราเห็นตามบ้านเนี่ย
ใช่งานเราก็จะจบอยู่แล้วเนี่ยครับว่าทำไมต้องให้ผมรื้อออกมา
ครับ ครับ อืม
งานช้าอีกวันสองวันเอ้ยเราอย่าไปเอาเปรียบลูกค้าถึงแม้ลูกค้าจะไม่รู้แต่มันติดอยู่ในใจเรามันล่มหายไหมเฮียถามมันล่มหายไหมล่ะในใจอะ
อืม อืม
ความซื่อสัตย์เป็นเกณฑ์
แม้ในสิ่งที่จุดที่ลูกค้าหรือว่าเจ้าของบ้านมองไม่เห็น
ใช่ครับเราอย่าไปคิดว่าเฮ้ยเขาไม่รู้หรอกเรายิบอะไรใส่ให้เขาก็ได้เราต้องซื่อสัตย์ต่อตัวเราก่อนนะ
อืม ครับ
ถ้าเราไม่ซื่อสัตย์นี่ก็จบเลยทำอะไรก็ไม่เกิด
อืม
ผมก็เลยโอ้ เฮ้ยเจ้าของบริษัทเอ้ยมี mindset ที่ดีว่ะ
เอออันนี้คือเมื่อหลายปีที่ผ่านมานะ
เอ้ย มาหลายปีที่ผ่านมาเลยอะแรกๆอะตั้งแต่เป็นโฟร์แมนแล้วนะ
ครับ อืม ครับ
ผมเพิ่งมาเจอบริษัทนี่แหละผมยอมรับเปลี่ยนไป
อืม
3-4 บริษัทผมเพิ่งมาเจอบริษัทนี่แหละไม่เอาเปรียบลูกค้า
ครับ มันติดอยู่ในใจเราเนาะผู้จัดการ
ใช่
ใช่ครับ
คำพูดของเจผมรู้ไหมอะไร
ครับ
เสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ก็คืออย่าให้
อืมอันนี้ใช้ได้จริง
ใช้ได้จริง
ครับนี่ก็เป็นเรื่องราวพอประมาณหนึ่งที่ตั้งแต่จุดเริ่มต้นแล้วในมุมมองของอนาคตล่ะครับผู้จัดการเท่เราเอาในส่วนตัวของผู้จัดการเท่ก่อน
พอประมาณเลย ครับ
ในรูปแบบของบริษัทคือทุกคนผมเชื่อว่ารู้อยู่แล้วแหละว่าเราทำงานเป็นกันเป็นทีมจริงๆแต่ในส่วนตัวของมุมมองวิสัยทัศน์ของผู้จัดการว่า
ใช่
จะนำทีมของเราเนี่ย บริหาร ในคำว่าผู้จัดการเนี่ยไปในทิศทางไหนครับผม
เปรียบเสมือนว่าผมมาเป็น
เป็นเฮียกับเจ๊อีกคนหนึ่ง
เฮีย สมัยที่เฮียกับเจ้เคยสอนผม
ครับ
แล้วทุกวันนี้ผมต้องมาสอนน้องๆในทีมงาน
อาครับผม
ผมก็จะบอกทีมงานวิศวกรสถาปนิกทุกคนว่า
อืม ครับ
ก็เหมือนที่เฮียสอนผมแหละ ทุกอย่างที่เรารับปากลูกค้าไม่ว่าที่เราจะโฆษณาหรือว่ามันเป็นมาตรฐานของเราอะ
อืม ครับ
เราไม่มีลดสเปคให้ลูกค้า
อืม
เรามีแต่จะเพิ่มให้
อืมบางอย่างที่เรามอบให้ลูกค้าบางครั้งเราไม่เคยมาโฆษณาจริงๆใช่ครับ
ใช่ ใช่เราเอาความสุขดีกว่าไหมล่ะปั๊บเปลี่ยนจากตรงนั้นอะเป็นมาเป็นความสุขในใจเราดีกว่า
ครับ ผมยังอาจจะเป็นไปได้ไหมว่าบางหลังที่เราสร้างกันมา ลูกค้าไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเรามีการเพิ่มสเปกให้
ถูกต้องบางทีเราก็ปิดทองหลังพระนะ
เออน่าจะต้องมีอย่างงั้น
เราไม่มีรถแต่เรามีเพิ่ม
ครับ
มันมีของอยู่แล้วอ่ะผมก็ให้วิศวกรใส่คำนวณดูแล้วมันเกิน overload มันรับน้ำหนักได้ดีอยู่แล้วแล้วก็ใส่ให้ลูกค้าไปเลยประมาณ
อืม แล้วมันสบายใจด้วย
มันสบายใจ
ครับ อืม
วิศวกรทีมงานของผมที่เซ็นออกแบบบ้านเขาก็สบายใจ
ครับ มันจะไม่มีการแก้ตามหลังอันนี้คือหนึ่งเลยที่เราเลือกวัสดุที่ดี
อ่า ใช่ ใช่
ครับผม
ผมเชื่อใจในทีมวิศวกรของผมสถาปนิกของผมทีมงานบริษัทของผม
ครับ
แล้วก็เชื่อใจในตัวช่างของผม มันได้ตัวอย่างมาจากเฮียเจอยู่แล้ว
ครับ
เฮียเจขนาดเขาเป็นเจ้าของบริษัทเขาเข้าไปใส่งานเขายังยกมือไหว้ช่างเลยนะ
อืมเขายังลงมาดูเองว่า
เออเขายังลงไปดูเองนะว่า
ครับ ครับ
ยกมือสวัสดีช่างสวัสดีอะไร
ครับสนุกมากเลยวันนี้เราก็ได้
อ่า
แง่คิดหลายๆอย่างอย่างเช่นความซื่อสัตย์ ที่มันเห็นกันอยู่เนาะ
มันต้องซื่อสัตย์
ความซื่อสัตย์เลย
ใช่
แล้วก็มีเรื่องของการปิดทองหลังพระซึ่งผมเชื่อว่าเหมือนที่บอกไปเลยก็คือเจ้าของบ้านบางหลังนี้ยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าเราเพิ่มอันนี้ให้เราทำแบบนู้นให้เราตั้งใจทำแบบไหน
ใช่ครับ ใช่
นะครับผมแล้วก็ในเรื่องของการอยู่อย่างเป็นครอบครัว
ใช่
พี่สอนน้อง
ใช่ครับแต่ต้องบอกว่า ไองานก่อสร้างอะนะ
ครับ
มันไม่ได้สมบูรณ์ 100% หรอก
ครับ
มันก็มีผิดพลาดกันบ้าง
ครับมันมีความเหนื่อยแหละ
ดูตาม มันมีความเหนื่อย
มันมีความกดดันในแต่ละวันบางครั้งในอย่างเช่นปัญหาเรื่องครอบครัว
ใช่ ถูกต้อง
ที่นอกเหนือจากที่บริษัทควบคุมไม่ได้อะไรเงี้ยครับ เออเข้าใจในความกดดันเข้าใจในความแบบบริบทหลายๆอย่าง
อืม
อย่างเงี้ยครับผม
ผมสอนทีมงานทุกคนว่าเราผิดเราต้องยอมรับ
อืม
ยอมรับคำผิดนั่น
ครับ
แล้วก็นำมาแก้ไข
แก้ไขอย่างไรให้ถูกต้อง
ถูกต้องเพื่อให้ลูกค้าสบายใจเราก็ต้องดูว่าดูเหตุว่าเอ้ยมันเกิดอย่างงี้ผิดจริงไหมผิดเราก็บอกยอมรับผิดผิดครับ
และแก้ไข
และแก้ไข
โลกของความเป็นจริงที่เราทำกันอยู่
ใช่ครับทุกวันนี้
นะครับผม ถือว่ามาแชร์ประสบการณ์ในการทำงานเผชิญกับมันจริงๆอ่ะ
อา
มันคืองานที่เราทำอยู่ทุกวัน
ครับ
นะครับผมก็วันนี้ขออนุญาตฝากรายการ JPHOUSE Talk ไปอีกหนึ่งห้องหัวใจด้วยนะครับผมโอเควันนี้ก็ขออนุญาตดำเนินรายการแล้วก็ปิดรายการเพียงเท่านี้
อา โอเคครับ
นะครับผมครับฝากด้วยครับ J&P House ครับสวัสดีครับพี่เท
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ